ในเมื่อเรายังมีตั๋วกาชาผมก็ยังมีความหวังครับที่ผมจะเปิดได้บาวช้างอะมา5ตัวนี้ขอบาวช้างได้ไหม ขอแค่บาวช้างมาแค่นั้นจบเลยทุกอย่างจะจบลงถ้าผมได้บาวช้างมาหน่อย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลยแพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่า 7 ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กับซีรีส์เริ่มดองรูบี้ใหม่ตั้งแต่ศูนย์ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วและเราก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ID ป้ายแดงของเรานั่นเองซึ่งบอกได้เลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้าเกมมาเกือบอาทิตย์หนึ่งเลยบอกได้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยมีธุระเยอะมากๆก็เลยทำให้ผมเนี่ยแทบไม่ได้ตี PVP เลยครับมาดูกันเลยว่าสุดสัปดาห์นี้ของ ID ป้ายแดงของเราเนี่ยจะได้รับกี่รูบี้กันผมคิดว่าผมเนี่ยไม่น่าจะได้ต่ำกว่า80รูบี้ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็มาลุ้นกันที่ PVP กันเลยละกันและที่สำคัญคือช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่ณตอนนี้คือเป็นเวลาวันเสาร์ก็คือวันนี้เนี่ยมันเป็นวันรีลีก PVP อีกหนึ่งครั้งเองโอ้โหบอกได้เลยว่าเข้ามาดองรูบี้ปุ๊บเนี่ยมันเหลือเวลาอีกเพียงแค่8ชั่วโมงมันก็จะรีลีกอีกแล้วซึ่งเวลา8ชั่วโมงที่เหลือนี่แหละผมจะต้องพยายามดันลีกจากลีกเงิน2เนี่ยขึ้นสู่ลีกทองให้ได้เพราะว่าขั้นต่ำของผมคือต้องจบลีกทองให้ได้ไม่งั้นรูบี้ของผมจะได้น้อยนั่นเองมาดูกันเลยว่าผมเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ ผมเนี่ยจะตีประมาณเกม 2 เกมแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปรับ ruby กันอีก 1 ID ก็ไม่รู้ว่าอีก 1 ID ของเราเนี่ยจะจบกันที่ลีกอะไร ซึ่งผมบอกได้เลยว่า ID นั้นเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันID นี้ของเราผมคิดว่าเกมนี้ไม่น่าจะยากเพราะว่าดูจากสภาพ Ranger ของทีมฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ยมีทั้งตัวสิทตีกิโลโลแบบนี้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะยากครับเกมนี้ ภาพรวมทีมของเราเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลย เกมนี้น่าจะ GG Easy เลยแหละ และผมเนี่ยมีแผนว่าผมจะปั้น Ranger 9ดาว max ที่ ID นี้ด้วย เนื่องจากว่าทีมของผมรอบข้างเนี่ยรู้สึกว่ามันพอที่จะเล่นได้แล้ว แล้วก็ตัวพวกนี้เนี่ยในลีกระดับสูงมันก็ยังเป็นตัว meta ที่ติดยับแบบยาวนานมากๆนะตอนนี้ก็ยังติดอยู่อย่างเช่นเจ้าตัวของน้องเลมก็ยังเป็นตัว meta ที่โกงอยู่มากๆ ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะลองมาปั้นเจ้าตัวของมาซิลที่เป็นตัว meta top 100ของลีกตำนานเหมือนกัน ก็อยากจะรู้ว่าถ้าผมปั้นมาเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็รอดูคลิปละกันอ่ะตอนนี้เนี่ยผมก็ขึ้นมาที่ลีกเงิน1เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป้าหมายคือต้องจบให้ได้สักประมาณทอง2ทอง1อะ มาดูกันซิว่ารอบนี้ของเราเนี่ยจะรอดหรือเปล่า ซึ่งผมบอกได้เลยว่าลีกเหล่านี้เนี่ยบางทีเนี่ยเราเจอเกียร์แบบเกียร์วิ่งด้วยซ้ำอะสำหรับลีกเงินเนี่ยผมเคยเจอมาแล้วแหละฝันร้ายลีกเงินคือโอ้โหคือมันที่สุดจริงๆอะผมเจอลีกเงินคือเกียร์แบบระดับเกียร์วิ่งอะครับแต่รอบนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะยากดูจากสถานการณ์แล้วผมว่าไม่น่าจะกินเวลานานเรียบร้อยครับเจอตัวบินผมเคกเข้าไปคือร้องเจี๊ยกเจี๊ยกกันเลยสิครับเกมนี้อ่ะตอนนี้เราขาดแต้มอีกประมาณ200กว่าแต้มเนี่ยเราจะขึ้นลีกทองแล้วแต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวผมเอาเวลาไปเล่นทีหลังละกันเดี๋ยวเราไปรับ ruby กันอีก1 ID ละกันเราไปลุ้นกันเลยว่า ID นั้นเราจะจบกันที่ลีกอะไร เอาละตอนนี้ผมก็ได้ทำการสลับ ID มาอยู่ที่อีก1 ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันซิว่า ID นี้ของเราเนี่ยจะไปจบกันที่ลีกอะไรกันซึ่งผมบอกได้เลยว่าไม่ต่ำกว่าลีกทองเหมือนเดิมครับ โอ้โหผมลืมรับ ruby ตรงนี้ด้วยอะเรามารับ ruby ตรงนี้อีก10 ruby แล้วก็ไปทำการรับจากโหมด PVP กันเลยว่า PVP สุดสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะจบกันที่ลีกอะไรกันขอไม่ต่ำกว่าทองหนึ่งอะมานี่ไงโอ้โหได้จริงด้วยตอนนี้เนี่ยเราจบกันที่ลีกทองหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำการตี PVP กันเลยว่า ID นี้ของเราเนี่ยจะเจอทีมอะไรกันบ้างบอกได้เลยว่าทีมเหล่านี้เนี่ยไม่คณามือผมหรอกครับมา ตอนนี้เนี่ยทุกๆ ID ของผมก็น่าจะมี ruby อยู่ที่ราวๆ180 ถึง 200 ruby เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเนื่องจากว่าแต่ละ ID ของผมเนี่ยมันจบลีกที่ไม่เท่ากันก็เลยอาจจะดอง ruby แบบบาง ID อาจจะดองเร็วบาง ID อาจจะดองช้าอาจจะ เป็นแบบนี้แหละครับแต่อนาคตเนี่ยผมคิดว่ารูบี้มันน่าจะมีเพียงพอให้เปิดกาชาตามล่าในเดือนที่ผมต้องการแน่นอนเรามาลุ้นกันเลยว่า ID เหล่านี้ของผมเนี่ยจะเก็บไปเปิดในรอบไหนกันบอกได้เลยว่าหนึ่งในรอบนั้นก็หนีไม่พ้นรอบจันทราครับผมจะแก้มือแน่นอนเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมันทำผมแสบจริงๆคือแบบโอ้โหไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมจะแบบเกลือได้ขนาดนี้อ่ะยิ่งเป็นรูบี้ฟรีเนี่ยผมยิ่งเคืองถ้ารูบี้เติมเนี่ยผมไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดไม่ได้จริงๆยังไงแล้วก็ยังไปต่อการันตีได้แต่ยิ่งเป็น ID สายฟรีแบบนี้ที่อุตส่าห์แบบโอ้โหอดทนมาอย่างยาวนานอะกลับเปิดไม่ได้แบบนี้ผมเสียความรู้สึกจริงๆอะครับมาเกมนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันซิว่าเกมนี้เนี่ยจะหวานหมูหรือเปล่าผมว่าไม่น่าจะยากแหละดูจากภาพแบบนี้แล้วก็ภาพเดิมๆครับป้อมแตกเรียบร้อยโอ้โหเกมนี้ไม่ยากเลยไม่รู้ว่า ID นี้จะพอมีตั๋วกาชาเหลืออยู่หรือเปล่าซึ่งผมเนี่ยภาวนาให้มันเหลือเพราะผมเนี่ยจะเอาไปเปิดตามล่าเจ้าตัวของบราวช้างนั่นเองอ๋อบอกได้เลยว่าถ้าได้บราวช้างมาเนี่ย ID นี้เก่งขึ้นแบบโหดแบบก้าวกระโดดแน่นอนอะมา ไปดูกันซิอีกสักเกมนึงเนี่ยจะเป็นยังไงมา เกมนี้เรามาเจอกับทีมนี้เราจะสู้ได้หรือเปล่าก็มาดูกันเลยละกัน อ๋อผมว่าไม่น่าจะยากแหละเกมนี้ดูจากสถานการณ์แล้วอาจจะมีการกระตุกนิดหน่อยแต่ไม่น่าจะมีปัญหาครับดาวินชีเขานี่ทำเครื่องผมหน่วงแบบ100 เปอร์เลยอะมา เกมนี้น่าจะจบป้อมไม่ยากลูกรักเกมม่วงผมก็เอาเรื่องอยู่เกมนี้เนี่ยมา เรียบร้อยไหมเอเลนเยเกอร์กระโดดหยิงๆเข้าไปแล้วแบบนี้ป้อมแตกหรือเปล่าแตกไหมเรียบร้อยครับเกมนี้ถือว่า GG easy เหมือนกันเดี๋ยวขนที่เหลือเนี่ยผมจะเอาเวลาไปดันลีกอีกทีหนึ่งละกันซึ่งผมเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องแบบดันยาวๆเลย8ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยมันน่าจะได้ขนนกฟรีอีกประมาณ8ขนแต่ผมเนี่ยน่าจะเอารูบี้ซื้อซึ่งรูบี้เนี่ยผมยังมีกักอยู่ในระบบ iOS อยู่เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอารูบี้ใน iOS เนี่ยมาทำการซื้อขนนกแล้วก็มาตี PVP รันยาวๆกันนั่นเองซึ่งผมเนี่ยคิดว่าอยากจะจบให้ไม่ต่ำกว่าลีกทอง2ไม่งั้นก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะจบลีกเพชรเหมือนกันถ้ามันจบลีกเพชรเนี่ยมันจะได้รูบี้เยอะนั่นเองอะเราไปดูกันที่ตู้กาชากันหน่อยว่ามีอะไรให้เราเปิดหรือเปล่าซึ่งเรามีตั๋วกาชาอยู่ที่14ใบครับผมโอ้โหคือ14ใบอะครับและคนดูอาจจะมองว่ามันขาดไป1ตัวเราจะหาจากไหนล่ะก็ที่เราเพิ่งไปตี PVP มาสิครับเราได้มาอีก1ใบแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันเลยแล้วกันว่าเราจะได้เรนเจอร์ตัวอะไรสำหรับตู้บาวช้างเนี่ยถ้าผมได้บาวช้างมาบอกได้เลยว่า ID นี้เกิดแน่นอนเพราะ ID นี้ยังไม่มีตัวชนเก่งๆเลยสำหรับธาตุแสงมืดเนี่ยมา15ตัว ID ป้ายม่วงของเราจะได้เกิดหรือเปล่าโอ้โหพูดป้ายม่วงไม่ได้แล้วสิช่วงนี้คือผมอัพเลเวลรัวๆจนทำให้ ID นี้ไม่ใช่ป้ายม่วงแล้วมาหน่อยโอ้โหนึกว่าบาวช้างที่ไหนได้บาวช็อตเค้กอ๋อเหลือจะเชื่อจริงๆชื่อบาวเหมือนกันแต่คนละตัวครับมาหน่อย ขอหน่อยเถอะบราวช้างอะมาบราวช้างต้องมาแล้วไหม ช้างโอ้โห dealer เอามาทำไมเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วมา5ตัวสุดท้ายขอคมคม ขอคมคมครับบราวช้างมาผมได้ปั้นแน่นอนอะได้ใช้ด้วยมาบราวช้างมาหน่อยช้างโอ้โหโคนี่มัธยมต้นตัวนี้ก็ดีแหละแต่ผมไม่ได้ใช้ครับโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆตัวที่เราต้องการเนี่ยเขาไม่ให้มาเปิดตู้นี้ย้อมใจกันหน่อยละกันมาหน่อยโอ้โหตู้นี้ก็ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับโอ้โหสโนว์บอร์ดตัวนี้ดีอยู่ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละโอ้โหภารกิจก็ได้มาเป็นซูเปอร์ผมเพิ่งเปิดไปไม่ถึง90ครั้งด้วยซ้ำถ้าผมเปิดครบ100ครั้งเนี่ยผมจะได้ตั๋วกาชาอีก10ใบเดี๋ยวค่อยมาทำภารกิจทีหลังละกันเสียได้1อย่างเนี่ยโอ้ยเฮ้ยผมลืมไปว่าผมเนี่ยได้ทำการซื้อตั๋วไว้ในกิลด์ด้วยโอ้โหแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบกันเลยสิครับมาเราไปลุ้นตั๋วนำโชคกันหน่อยละกันไม่เข้าเกมซะนานเลยเอาซะผมลืมเลยว่าผมเนี่ยซื้อแบบถุงตั๋วกาชากิวไว้ด้วยอะมาเรามาลุ้นถุงนี้กันเลยดีกว่าว่าจะได้อะไรผมขอแค่ตั๋วกาชาสักประมาณ11ใบก็คุ้มแล้วอะมาอ๋อได้10ใบไปลุ้นกาชาต่อสิครับรออะไรล่ะมา10ตัวลุ้นกาชาตู้บาวช้างต่อจะเกิดหรือเปล่าไอดีนี้มาได้เถอะผมขอคมๆเพราะผมเนี่ยจะเอาบาวช้างมาใส่ในทีมหลักแล้วมันจะเก่งขึ้นแน่นอนโอ้โหเลนดิสรถขนแอปเปิล เดนิสไม่ต้องการโอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โหภาพติดตาเลยครับแบบนี้ร้านค้าแลกได้ไหมร้านค้ายังแลกได้อีกรอบหนึ่ง ในเมื่อเรายังมีตั๋วกาชาผมก็ยังมีความหวังครับที่ผมจะเปิดได้บาวช้างอ่ะมา5ตัวนี้ขอบาวช้างได้ไหม ขอแค่บาวช้างมาแค่นั้นจบเลยทุกอย่างจะจบลงถ้าผมได้บาวช้างมาหน่อยมาหน่อยโอ้โหเลดแรปเตอร์เรียบร้อยเลยครับคลิปนี้คือไม่เกิดไม่พอไม่เหลืออะไรให้เล่นด้วยอะก็มีอีเวนต์กระดานหมุนเข้ามาซึ่งอีเวนต์ตรงนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับ ID หลายๆคนเลยซึ่งมันเป็นของรางวัลที่คุ้มค่าและยิ่งมีตั๋วกาชา10ใบในตู้นี้ยิ่งน่าลุ้นเข้าไปใหญ่แต่ส่วนใหญ่มันมักจะออกแบบพวกนี้แหละเพชรกิวแล้วก็ขนนกอะผมก็เลยไม่ค่อยอยากหมุนสักเท่าไหร่อ่ะโอ้โหยิ่งหมุนยิ่งเกลือครับกงล้อนี้เอาล่ะเราไปตี guild war สักหน่อย guild raid สักหน่อยละกันเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ตีเลยมาเรามาตีเจ้าตัวของวินสันกันหน่อยละกันว่าจะเป็นยังไง ID นี้ยิ่งมีตัว rate น้อยอยู่จะตีเข้าหรือเปล่าโอ้โหอย่าสงสัยเลยว่าทำไมผมเอาตัวกันบินมาใส่ด้วยเพราะผมไม่รู้จะใส่ Ranger ตัวอะไรครับตัว max ผมก็มีนิดเดียวอะมา จะเป็นยังไงจะตีเข้าหรือเปล่าโอ้โหวิลสันตีผมทีนึงคือแทบจะนอนดิ้นแบบชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่ตรงพื้นแล้วอะโอ้โหนี่บัตเตดเข้าแล้วแต่ damage ครับ damage ซัดหน่อย damage โอ้โหบาวล็อกผม damage ไม่มีเลย โอ้โหนี่ขนาด9ดาว max นะเนี่ย damage เบายังกับตดเลยเฮ้ยเอาหน่อยโอ้โห raid บอสกิลได้ 20% นี่ผมแทบร้องอะ นี่ ID ที่เล่นมานานนะเนี่ยยัง raid ได้แค่นี้เองโอ้โหน้อยเกินอะไม่เป็นไรครับรอบนี้ถือว่าประเดิมไปก่อนมารอบที่2นี่แหละรอบของแท้มาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่าเกมนี้เนี่ย ผมขอตีสักประมาณ50 เปอร์ดาบเดียวผมก็พอใจแล้วโอ้โหไอ ใครเนี่ยเอาเบาช้างมาช่วยเนี่ยผมก็อยากจะได้เบาช้างเหมือนกันนะเปิดไปตะกี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวผมเนี่ยต้องมาแก้มือกับตู้บาวช้างนั่นแหละเพราะว่าหลายๆ ID ของผมเนี่ยยังต้องการ Ranger ตัวนี้อยู่มากๆและมีหลายคนสงสัยว่าบาวช้างเนี่ยมันเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ครับบอกได้เลยว่ามีคนเปิดตามล่ากันเพียบแน่นอนซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นตัวที่โกงแล้วก็ meta อยู่ติดปัญหาตรงที่ว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเจ้าตัวของบาวช้างมันอาจจะมีคนใช้น้อยเพราะว่าตำแหน่งของตัวชนใกล้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นตัวโคลโบที่มี combo ความสามารถนั่นเองตัวบาวช้างเนี่ยมันก็มีแหละที่เป็น combo ตัดแร่แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัดแร่มันก็มีเยอะอยู่แล้วเขาก็เลยไม่อยากจะใช้ทับตำแหน่งกันนั่นเองอะถ้าเป็นลีกเราเนี่ยใช้ไปเถอะครับบาวช้างมันก็ยังเป็นตัวที่โกงอยู่ยังค่ำอะบอกได้เลยว่าเป็นสายพลังที่ damage เหลือล้นอะตัวนั้นอะใครมีคือใช้ได้แบบยาวๆแน่นอนผมเชียร์ปั้น9ดาว max ด้วยอะสำหรับคนที่เปิดได้อะมา คือแบบโอ้โหตัวมันโกงขนาดนั้นหลายคนบอกว่ามันอ่อนหรือเปล่าทำไมไม่เห็นตำนานใช้เลยอย่าเอาไปเทียบตำนานครับลีกตำนานเขาอยากจะใช้ Ranger ตัวอะไรเขาก็ใช้เพราะว่าเกียร์เขาสุดครับเอาง่ายๆคือเขามีเกียร์เขาอยากจะใช้ Ranger ตัวอะไรก็ได้เขาสามารถทำให้ Ranger ง่อยๆเนี่ยใส่เกียร์เทพๆและเอามาเล่นได้เลยอะอย่างเจ้าตัวของเห็ดพิษอะผมก็ยังเห็นอยู่เลยสำหรับลีกตำนานอะโอ้โหบอกได้เลยว่าตัวเก่าขนาดนั้นตอนนี้ยังมีคนใช้อยู่อะครับอะคร่าวๆประมาณนี้การสำหรับคลิปนี้ส่วนใครที่ดองรูบี้ตามผมเนี่ยดองได้เท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ละกันและที่สำคัญไปมากกว่านี้เนี่ยใครที่ไม่อยากจะดองรูบี้ให้เสียเวลาอยากจะเติมรูบี้ไปเปิดเกียร์จันทราหรือว่าเปิดตามล่าเจ้าตัวของบราวช้างเนี่ยผมก็แนะนำว่าไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่า7ปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ด้วยใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหนเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปสอบถามก็ได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยและที่สำคัญร้านเจน้ำรับเติมแอป UgPhone และแอป LD Cloud ด้วยใครที่เป็นผู้ใช้งานแอปนี้อยู่เนี่ยอยากจะได้แพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายเดือนในราคาที่คุ้มมากๆก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ล่ะลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปและก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ